ในเมืองเชียงคานเล็กๆริมฝั่งของเศรษฐีคนหนึ่งนามว่าคุณสิริวัฒน์เจ้าของอาณาจักรรีสอร์ทหรูและที่ดินมากมายมีนิสัยเย่อหยิ่งและเห็นแก่ตัวเขาไม่เคยมองคนต่ำต้อยกว่าเป็นมนุษย์และที่แย่ไปกว่านั้นคือเขามักใช้สิทธิ์เหนือเงินทองเหยียบย่ำศักดิ์ศรีผู้อื่นอย่างไม่ลังเล วันหนึ่งเขาจัดงานเลี้ยงใหญ่ภายในรีสอร์ทเพื่อฉลองการควบรวมกิจการกับบริษัทต่างชาติและในงานนั้นเองเขาสังเกตเห็นแม่บ้านคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่กี่วันเธอชื่อแม่บัวคำผิวคล้ำผมหงอกแซมแม้ยังดูไม่ชราในตาคู่นั้นสงบนิ่งราวกับมองเห็นทุกอย่างเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเข้าใจได้ เศรษฐีสิริวัฒน์มองเธอด้วยความไม่พอใจเขาไม่ชอบแม่บ้านที่ดูมีความลับซ่อนอยู่เขาจึงเรียกหัวหน้าฝ่ายบุคคลมาต่อว่าและสั่งให้เซ็นใบดำไล่ออกแม่บัวคำโดยไม่ให้เหตุผลชัดเจน แม่บัวคำรับกระดาษแผ่นนั้นโดยไม่พูดสักคำรอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นที่มุมปากก่อนจะก้มศีรษะเล็กน้อยราวกับเคารพแล้วเดินออกจากห้องไปอย่างสงบขณะที่ใครๆคิดว่าเธอคงกลับไปใช้ชีวิตแบบคนจนๆไม่มีใครรู้เลยว่าเธอผู้นั้นคือหมอฤๅษีบัวคำผู้สืบทอดวิชาโบราณจากป่าลึกแห่งพงไพรตะวันตก ขึ้นถัดมา เกิดเหตุประหลาดที่ไม่มีใครอธิบายได้ทั่วทั้งรีสอร์ทไฟฟ้าดับทั่วบริเวณเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจากกลางป่าเงาวูบไหวเลื่อนลอยไปมาราวกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเศรษฐีสิริวัฒน์ออกมาตรวจสอบด้วยตนเองและในความมืดนั้นเขาเห็นหญิงชราผู้หนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ร่างของเธอมีแสงเรืองรองจางๆรายล้อมด้วยหมอกขาวหนาแน่น เจ้าเจ้าเป็นใครเขาเอ่ยเสียงสั่นมือกำไฟฉายแน่น หญิงชรายิ้มพลางเอ่ยด้วยเสียงกังวานเย็นเยียบว่าข้าคือผู้ที่เจ้าขับไล่ออกจากเรือนโดยไม่รู้ว่าตนทำลายสิ่งใดไป เธอชูมือขึ้นช้าๆและพื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อยใบไม้ปลิวว่อนท้องฟ้าเหนือศีรษะมีแสงปลาบๆเหมือนสายฟ้าแต่ไร้เสียงฟ้าร้อง มฤๅษีเศรษฐีสิริวัฒน์เอ่ยชื่อด้วยความไม่แน่ใจขณะถอยหลังอย่างลืมตัว ใช่เธอกล่าวพลางเดินเข้ามาใกล้แสงสีทองอบอุ่นสว่างรอบกายวิชาของข้าไม่ใช่เพื่อทำร้ายใครหากแต่เพื่อเตือนผู้ที่หลงทาง ทันใดนั้นดวงตาของเศรษฐีสิริวัฒน์เบิกโพลงเมื่อภาพเบื้องหน้าพลันเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันร่างกายของเขาเหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงอดีตเขาเห็นภาพของแม่บัวคำในคราบฤๅษีผู้รักษาผู้คนในหมู่บ้านที่ห่างไกลเธอใช้สมุนไพรผงวิเศษและมนตราโบราณช่วยชีวิตเด็กที่เกือบเสียชีวิตจากไข้ป่าช่วยหญิงชราผู้เป็นอัมพาตอนลุกขึ้นเดินอีกครั้ง เศรษฐีรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงความเย่อหยิ่งที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตกลายเป็นเพียงฝุ่นละอองเมื่อเทียบกับพลังแห่งเมตตาของหญิงผู้นี้ ทำไมเจ้าไม่โต้กลับข้าในวันที่ข้าไล่เจ้าออกเขาเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นเทา เพราะบางสิ่งต้องปล่อยให้เวลาเป็นผู้สอน และเจ้าก็ถึงเวลาเรียนแล้ว แม่บัวคำตอบเบาๆก่อนหมอกจะกลืนร่างของเธอไปอย่างช้าๆทิ้งเพียงกลิ่นหอมของใบมะกรูดและขมิ้นที่ลอยอบอวลอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้นเอง ทันใดนั้นเองเศรษฐีสิริวัฒน์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางเตียงในคฤหาสน์หลังใหญ่เหงื่อชุ่มเต็มแผ่นหลังหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอกทุกอย่างดูเงียบสงัดเกินจริงแม้จะเป็นเวลาดึกแต่บรรยากาศรอบกายกลับหนาวเย็นแปลกประหลาดเหมือนความฝันเมื่อครู่นั้นยังติดตรึงอยู่ตรงปลายจมูกปลายตาและที่สำคัญในจิตวิญญาณ เขาควักขวดน้ำแร่จากหัวเตียงขึ้นมากระดกอึกใหญ่หวังจะกลืนความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายออกไปทว่าภายในใจกลับเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะบางอย่างได้เปลี่ยนแปลงเขาไปแล้วตั้งแต่วินาทีนั้นสิ่งที่เขาเคยเชื่อมั่นอาจไม่ใช่ความจริงอย่างงอที่เคยรับรู้มา ในวันถัดมาเขาเริ่มสังเกตสิ่งที่ไม่เคยใส่ใจมาก่อนเสียงกระซิบของสายลมกลิ่นดินชื้นจากสวนหลังบ้านเสียงใบไม้เสียดสีสิ่งเล็กน้อยที่เขาเคยมองข้ามกลับแฝงความลึกลับบางอย่างไว้เหมือนกำลังส่งสารบางประการให้เขารับรู้ เขาเดินทางกลับไปที่รีสอร์ทโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าทุกอย่างดูปกติไม่มีใครกล่าวถึงเหตุการณ์ประหลาดเมื่อคืนก่อนหรือพูดถึงแม่บ้านชื่อบัวคำเลยแม้แต่คนเดียวเหมือนทุกสิ่งได้ถูกกลบฝังไปอย่างไร้ร่องรอยแต่เขากลับยังจำได้ชัดเจน เขาไปยังห้องแม่บ้านเดิมซึ่งเคยเป็นของเธอห้องเล็กๆที่ไม่มีอะไรโดดเด่นนอกจากกลิ่นหอมอ่อนของสมุนไพรที่ยังหลงเหลือในอากาศบนโต๊ะไม้เก่ามีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งถูกพับปิดไว้อย่างประณีตปกทำจากผ้าไหมลายโบราณเขาเปิดมันออกด้วยความลังเลสิ่งที่อยู่ข้างในคืออักขระโบราณเส้นสายลึกลับที่ดูคล้ายยันแต่กลับเรียบง่ายและงดงามในคราเดียวกัน ขณะที่เขาพลิกหน้ากระดาษอย่างช้าๆทันใดนั้นลมเย็นเฉียบก็พัดวูบผ่านหน้าต่างบรรยากาศภายในห้องเปลี่ยนไปคล้ายกับมีใครอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นว่าเจ้าพร้อมหรือยังที่จะมองเห็นโลกตามความเป็นจริง เขาหันขวับไปทันทีแต่ไม่พบใครนอกจากเงาของตนเองในกระจกฝ้าทว่าดวงตาคู่นั้นกลับไม่ใช่ดวงตาของเขาดวงตาในกระจกเป็นของหญิงชราผู้หนึ่งเต็มไปด้วยความรู้แจ้งเหมือนเธอกำลังมองทะลุวิญญาณของเขา เศรษฐีสิริวัฒน์ทรุดลงนั่งกับพื้นพยายามควบคุมลมหายใจเขาเริ่มสงสัยในชีวิตตนเองสงสัยว่าที่ผ่านมาเขาพลาดอะไรไปมากแค่ไหนพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในทรัพย์สินหรืออำนาจแต่มันอาจอยู่ในความเข้าใจในสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในธรรมชาติในจิตใจคนและในสิ่งที่สายตาไม่อาจมองเห็น ในวันต่อมาเขาเริ่มทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเศรษฐีผู้เคยเย่อหยิ่งกลับยอมถอดเสื้อสูทราคาแพงเปลี่ยนชุดเป็นผ้าฝ้ายธรรมดานั่งลงพูดคุยกับแม่บ้านพนักงานสวนเด็กเสิร์ฟและช่างไม้ด้วยความจริงใจเขาถามถึงความทุกข์ความหวังและความฝันของแต่ละคนโดยไม่มีการตัดสิน เสียงร่ำลือเริ่มแพร่กระจายออกไปว่าคุณสิริวัฒน์เปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อบ้างก็ว่าเขาถูกของบ้างก็ว่าโดนผีหลอกบ้างก็ว่าหัวใจแตกสลายจากความรักที่ผิดหวังแต่ไม่มีใครรู้เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนั้นเลยไม่มีใครรู้เรื่องหมอฤๅษีบัวคำผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขับไล่ด้วยใบดำ คืนหนึ่งเขานั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ในสวนหลังรีสอร์ทสถานที่เดียวกับที่เขาเห็นเธอในความฝันเขานั่งเงียบสงบและเปิดสมุดบันทึกเล่มเดิมอ่านหน้าที่เขายังไม่เคยเปิดเสียงจิ้งหรีดเรไรกล่อมค่ำคืนราวกับสวรรค์กำลังร่ายบทสวดโบราณ ในหน้านั้นเขาเห็นข้อความหนึ่งที่เขียนด้วยลายมืออ่อนช้อยว่า อย่ากลัวสิ่งที่เจ้ามองไม่เห็นเพราะบางครั้งสิ่งนั้นคือความจริงที่สุด ในขณะเดียวกันเองลมพัดเบาๆผ่านร่างของเขาและในสายลมนั้นเสียงกระซิบของหญิงผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เจ้ามองเห็นแล้วหรือยังสิ่งที่เจ้าไม่เคยยอมรับ เศรษฐียิ้มเบาๆโดยไม่ต้องหันกลับไปเขาหลับตาลงอย่างสงบและในความเงียบนั้นเขารู้สึกถึงการตื่นขึ้นของบางอย่างภายในจิต บางอย่างที่เคยหลับไหลถูกปลุกขึ้นมาอย่างช้าๆราวกับเสียงระฆังโบราณที่ดังสะท้อนจากส่วนลึกของหุบเขามันไม่ใช่เพียงสำนึกหรือความเข้าใจหากแต่เป็นการตื่นรู้เป็นการเปิดประตูไปสู่อีกโลกหนึ่งที่ซ้อนทับอยู่กับโลกแห่งวัตถุที่เขาเคยยึดถือโลกที่เต็มไปด้วยพลังความเงียบและความจริงที่ไม่อาจจับต้องได้ด้วยมือ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาชีวิตของเขาเริ่มเปลี่ยนไปโดยที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่อาจอธิบายได้ความฝันที่เกิดขึ้นทุกคืนราวกับเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันเหมือนเป็นบทเรียนที่ใครบางคนกำลังมอบให้เขาเห็นภาพของฤๅษีบัวคำกำลังสอนเด็กๆในหมู่บ้านห่างไกลถึงวิธีใช้สมุนไพรรู้จักพลังของดินน้ำลมไฟเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ไม่ได้ใช้ถ้อยคำใดๆแต่กลับสั่นสะเทือนถึงกระดูกสันหลัง ในบางคืนเขาถูกพาเข้าไปยังป่าลึกเขาเดินตามเสียงระฆังเสียงสัตว์ป่าและเสียงลมหายใจของโลกภาพในความฝันเหมือนจริงจนแทบแยกไม่ออกจากความเป็นจริงเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นไม้เร่วกลิ่นใบสะเดาเผาแสงจันทร์ที่สะท้อนน้ำในแอ่งเล็กๆกลางดินเหนียวและในใจของเขากลับสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในยามตื่นเขานำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาปรับใช้กับชีวิตไม่ใช่ในแบบที่คนร่ำรวยมักจะทำแต่ในแบบของผู้ที่เคยถูกปลุกด้วยพลังจากธรรมชาติเขาจ้างหมอยาสมุนไพรในท้องถิ่นมาเปิดคลินิกเล็กๆรักษาคนในชุมชนโดยไม่คิดเงินเขาฟื้นฟูพื้นที่ป่าใกล้รีสอร์ทให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ปลูกต้นไม้ชนิดที่เกือบสูญพันธุ์ปล่อยนกปล่อยปลาและทำทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเสียเวลา พนักงานของเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าเจ้านายไม่ใช่คนเดิมเขาไม่เคยขึ้นเสียงไม่เคยเร่งงานหรือพูดจาหยาบคายอีกเลยแม้แต่กับเด็กฝึกงานที่ทำของหล่นเขาก็เพียงยิ้มแล้วพูดว่าทุกอย่างพังได้เพื่อให้เรารู้คุณค่าของการประคอง วันหนึ่งชายชราคนหนึ่งมาถึงรีสอร์ทเดินเท้าเปล่าสวมเพียงผ้าขาวมาคาดไหล่มีไม้เท้าทำจากไม้ขนุนแห้งติดมือมาด้วยแววตาเฉียบคมแต่เปี่ยมเมตตาคนงานที่เห็นต่างพากันหลีกทางให้โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไรราวกับร่างนั้นส่งคลื่นพลังบางอย่างออกมาที่สัมผัสได้โดยสัญชาตญาณ คุณสิริวัฒน์เดินออกมาต้อนรับชายผู้นั้นด้วยมือเปล่าไม่มีบริวารไม่มีพิธีรีตองเขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดา ชายชราเพียงพยักหน้าเบาๆก่อนจะเอ่ยเสียงทุ้มเจ้าผ่านบทเรียนแรกแล้วเหลืออีกเจ็ดบทจึงจะมองเห็นทั้งหมด เศรษฐีสิริวัฒน์ไม่ถามว่าอีกเจ็ดบทคืออะไรหรือทำอย่างไรจึงจะรู้เขาเพียงพนมมือแนบอกแล้วกล่าวว่าข้าพร้อมจะเรียนรู้ ในคืนนั้นเองชายชราได้นำเขาไปยังถ้ำเล็กๆริมเขาหลังรีสอร์ทเป็นถ้ำที่ไม่มีใครกล้าเข้าเพราะเล่าลือกันว่ามีสิ่งลี้ลับสิงสถิตอยู่แต่เมื่อทั้งสองเดินเข้าไป เสียงของโลกภายนอกเงียบลงทันทีทั่วทั้งถ้ำมีแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันเพียงดวงเดียวแต่กลับสว่างพอจะเห็นผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยลายสลักโบราณเป็นภาพของคนกวางช้างน้ำตกและวงกลมแปลกประหลาดที่ดูเหมือนดาวจักรราศี ชายชราให้เขานั่งลงบนผืนเสื่อไม้ผลางถ้ำแล้วเอ่ยเสียงช้าๆว่าเมื่อเจ้ามองเข้าไปในตนเองได้ลึกพอเจ้าจะพบว่าสิ่งที่เจ้าหวาดกลัวที่สุดไม่ใช่ปีศาจแต่คือแสงสว่าง คำพูดนั้นกระทบใจเศรษฐีรุนแรงกว่าคำใดๆเขาหลับตานั่งสมาธิกลางถ้ำเสียงหัวใจของเขาเต้นช้าลงลมหายใจเรียบนิ่งและในห้วงความสงบเขารู้สึกเหมือนถูกแหวกเข้าสู่มิติหนึ่งที่มีเพียงเสียงของตัวเองก้องกังวานอยู่รอบด้าน เราทำลายสิ่งที่เรากลัวและกลัวสิ่งที่เราไม่เข้าใจเสียงของแม่บัวคำดังขึ้นในห้วงจิตนั้นราวกับเธอยังคงสื่อสารอยู่กับเขาจากอีกฟากหนึ่ง เขาเริ่มเห็นภาพใหม่เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางสายฝนกำลังร้องไห้ไม่มีใครสนใจไม่มีใครยื่นมือให้และในแววตาเด็กคนนั้นเขาเห็นตัวเอง เสียงฝนในห้วงภาพสะท้อนนั้นไม่ใช่แค่หยดน้ำจากฟ้าหากแต่เป็นเสียงแห่งความโดดเดี่ยวที่ฝังแน่นอยู่ในใจของเด็กชายผู้หนึ่งตั้งแต่วัยเยาว์เด็กชายที่เติบโตมาในโลกที่ไร้การกอดไร้เสียงปลอบประโลมไร้ความรักที่จริงใจเขาเรียนรู้ว่าความเข้มแข็งคือการไม่ร้องไห้ว่าอำนาจคือเกราะกำบังและว่าเงินทองคือคำตอบของทุกสิ่งโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออ้อมแขนของความเมตตา เมื่อภาพเลือนหายเศรษฐีสิริวัฒน์ลืมตาขึ้นช้าๆน้ำตาเอ่อคลอเบ้าอย่างที่เขาไม่เคยยอมให้เกิดขึ้นนอมาก่อนในชีวิตราวกับม่านบังใจตลอดหลายทศวรรษถูกก็เปิดออกจนหมดสิ้นและในวินาทีนั้นเองเขาได้เข้าใจสิ่งที่หมอฤๅษีบัวคำพยายามถ่ายทอดมาโดยตลอดว่าแท้จริงแล้วพลังโบราณไม่ได้มาจากพิธีกรรมหรือคาถาแต่มาจากความเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง ชายชราที่พาเขามายังถ้ำเงียบไปนานก่อนจะยิ้มบางแล้วกล่าวว่าเจ้ามีดวงจิตของผู้เยียวยามันหลับไหลเพราะเจ้าใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมาตลอด แต่วันนี้เจ้าปลุกมันขึ้นมาแล้ว ในค่ำคืนนั้นไม่มีแสงฟ้าแลบไม่มีพายุไม่มีเสียงกึกก้องจากฟ้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการสั่นสะเทือนในชั้นลึกของวิญญาณของชายผู้หนึ่งผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยหลงทางในโลกของอำนาจและวัตถุผู้ที่บัดนี้กำลังเดินกลับบ้านบ้านที่แท้จริงของจิตใจ เวลาผ่านไปหลายเดือนรีสอร์ทของเขาไม่ได้กลายเป็นสถานที่หรูหราอีกต่อไปหากแต่กลายเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ผู้คนหลากหลายเดินทางมาจากทั่วสารทิศบ้างมาเพื่อรักษาโรคกายบ้างมาเพื่อรักษาโรคใจเขาเปิดพื้นที่ให้หมอพื้นบ้านมาใช้ภูมิปัญญารักษาผู้คนเปิดโรงเรียนเล็กๆที่สอนให้เด็กๆรู้จักการเคารพธรรมชาติเรียนรู้เรื่องสมุนไพรการทำสมาธิและการอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมอย่างถ่อมตน เศรษฐีสิริวัฒน์ไม่ได้เป็นเพียงเจ้าของอีกต่อไปแต่กลายเป็นผู้นำทางที่ทุกคนเรียกด้วยความเคารพว่าท่านสิริเขาไม่เคยขาดแคลนอีกเลยแม้ไม่ได้สะสมทรัพย์สินเพิ่มขึ้นทว่าเขาได้รับสิ่งที่มีค่ากว่าทองคำทุกเม็ดบนโลกนี้ความรักความศรัทธาและความสงบจากภายใน วันหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งในชุมชนที่มาช่วยปลูกต้นไม้หลังรีสอร์ทเงยหน้าขึ้นมาถามเขาว่าลุงสิริหนูอยากเป็นเหมือนลุงหนูต้องเริ่มยังไงก่อน เขาหัวเราะเบาๆพลางลูบศีรษะเด็กหญิงเริ่มจากฟังเสียงของต้นไม้ก่อนลูกเสียงของมันเงียบแต่ซื่อสัตย์ ในช่วงเวลานั้นเองท้องฟ้าเหนือหัวเต็มไปด้วยแสงอ่อนของยามเย็นเสียงลมผ่านต้นไผ่เบาๆราวกับโลกทั้งใบกำลังพยักหน้าให้กับคำพูดของเขา และในค่ำคืนหนึ่งที่เงียบสงบขณะที่เขานั่งพนมมืออยู่ใต้ต้นโพที่เคยปรากฏร่างของมฤษีบัวคำแสงสีทองจางๆก็ส่องลงมายังพื้นดินร่างของหญิงชราผู้นั้นค่อยๆปรากฏขึ้นจากหมอกจางเช่นครั้งก่อนแต่คราวนี้เธอไม่ได้มาคนเดียว เบื้องหลังเธอคือเงาของบุคคลอีกมากมายชายชราหญิงสาวเด็กเล็กผู้เฒ่าผู้แก่ในเครื่องแต่งกายโบราณราวกับเป็นเผ่าพันธุ์ของผู้รู้ผู้ปกป้องปัญญาแห่งแผ่นดินที่ค่อยๆปรากฏตัวเพื่อมอบสิ่งสุดท้ายแก่เขา เจ้าทำได้แล้วเธอกล่าวเจ้าปลุกตนเองและปลุกผู้อื่นให้กลับมาฟังเสียงของโลกอีกครั้งเจ้าไม่ใช่แค่คนร่ำรวยอีกต่อไปเจ้าคือผู้สืบทอด เศรษฐีสิริวัฒน์หลับตายิ้มอย่างสงบข้าไม่ต้องการครอบครองสิ่งใดอีกแล้วข้าขอเพียงเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ตลอดไป แม่บัวคำพยักหน้าและร่างของเธอกับผู้เฝ้ารักษาทั้งหลายค่อยๆละลายกลืนเข้ากับแสงของดวงจันทร์มิได้จากไปแต่กลับรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ รุ่งเช้าวันถัดมาผู้คนที่รีสอร์ทเห็นคุณสิริวัฒน์นั่งหลับอยู่ใต้ต้นโพรอยยิ้มสงบอยู่บนใบหน้าไม่มีใครกล้าปลุกเขาเพราะพวกเขารู้ว่าวันนั้นเขาไม่ได้จากไปแต่เขาได้กลับมาอย่างแท้จริง เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานในหมู่บ้านจากเศรษฐีผู้ไล่แม่บ้านด้วยใบดำสู่การเป็นผู้เยียวยาผู้คนด้วยหัวใจที่ตื่นรู้ตำนานของชายผู้เปลี่ยนจากผู้ครอบครองเป็นผู้รับฟังตำนานของชายที่พบพลังแท้จริงไม่ใช่ในสิ่งที่จับต้องได้แต่ในสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยวิญญาณ และทุกครั้งที่สายลมเย็นพัดผ่านใต้ต้นโพหลังรีสอร์ทใครสักคนอาจได้ยินเสียงกระซิบว่าเจ้าเห็นแล้วหรือยังสิ่งที่เจ้าไม่เคยยอมรับ และหากเจ้าฟังให้ดีเสียงนั้นอาจจะกำลังพูดกับเจ้า